An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill. An enemy destroyed a tower.
เอาแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่ด้วยกันกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Enzo อีกครั้งนะครับซึ่งจะเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับผมจริงๆก็ จะว่าไงเดียคือเบื่อนาคอสไปแล้วนะตอนนี้นะครับคือถามว่ามันยังพอเล่นได้ไหมมันยังพอเล่นได้นะครับแต่ก็ skill play มันก็ต้องอีกขั้นหนึ่งไปนะครับผมแต่สำหรับผมคิดว่าไม่ไหวแล้วแหละเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นบ้างดีกว่านะครับ จับเข้าไปสวยดึงกลับมาครับเอามันเอามันโอ้ย ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอเคไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มกันต่อดีกว่า ส่วนเพื่อนเราก็ยังห้าวอยู่นะครับผม ในจังหวะที่ฟาร์มกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายตัว skill กันนะครับตัว เริ่มตั้งแต่ passive ของมันนะครับเมื่อเราตีในระยะใกล้นะครับ damage มันก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับแต่ถ้าเราตีในแบบเขาเรียกว่าอะไรปลายโซ่ของมันนะครับตัว damage เนี่ยมันจะแรงขึ้น 35% นะครับแล้วก็เหมือนจะติด slow ให้อีกนิดนึงนะครับช่วงที่เรา ฟาดแบบตีธรรมดาฟาดแบบปลายตะขอของมันนะครับมันจะแรงขึ้นนะแล้วก็ slow ให้ประมาณนี้นะครับผมส่วนตัว skill 1นะครับจะเป็นการ พุ่งไปข้างหน้านะครับหรือว่าพุ่งไปในทิศทางที่เราเลือกเอาไว้นะครับผมแล้วก็ตัว skill 1เนี่ยยังสามารถใช้กับตัว skill 2ได้นะครับ โดยหลักๆเนี่ย ตัว skill ของมันนะครับจะเชื่อมด้วยกันกับตัว skill 2นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามปาโซ่ให้โดนนะครับตัว skill 2เนี่ยจะทำการปาโซ่ไปในทิศทางที่เราเลือกไว้นะครับยิ่งถ้าเราใช้โดนฮีโร่นะครับยกตัวอย่างว่าถ้าเกี่ยวฮีโร่ได้นะครับแล้วเราพุ่งเข้าไปหาฮีโร่นะครับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะพุ่งเข้ามาหาเราด้วยนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขากำลังหนีนะครับแล้วเราโซ่โดนนะครับแล้วเราพุ่งเข้าไปหาฮีโร่ที่กำลังหนีอยู่เนี่ยตัวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอ่ะจะขยับเข้ามาหาเรานะครับแต่ถ้าเรา ปาโซ่ไปแล้วเราถอยหลังกลับนะครับตัวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะถอยมาเหมือนกันนะแต่ตัวเราก็จะอยู่ห่างจากตัวฮีโร่เหมือนกันนะครับผม ยกเข้ามา หวดเข้าไปโอ้โห มอทอส execute เก่งจริงๆหวดเข้าไปหวดเข้าไปหวดไปด้วยปลายโซ่ครับ <laughs> คนดูก็ slow เราก็ slow หวดเข้าไปสวยงามโอเคได้อยู่ได้อยู่ ฟาร์มไปนะครับ ส่วนตัว ulti ของมันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับจะพ่วงด้วยกันกับตัวโซ่นะครับถ้าเราโซ่โดนเนาะตัว ulti ก็จะใช้ได้นะครับซึ่งตัว ulti นี้นะครับจะทำการพุ่งเข้าไปหาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับจะอยู่ใกล้หรือไกลนะดูจากตัวโซ่นี้นะครับตัวโซ่ระยะแรกนะครับจะทำการ ถ้าเราเกี่ยวโดนนะครับตัวโซ่ระยะแรกเนี่ยมันจะทำการโยนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามข้ามหัวเราไปนะครับผม ซึ่งไอตัวโซ่ระยะที่2เนี่ยที่อยู่ไกลออกไปอีกนะครับตัวเนี้ยจะใช้ตัว ulti ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาใช้ skill ก็ดูตัว เขาเรียกว่าอะไรวงรอบๆนะครับของตัวโซ่ให้ดีๆนะครับผม ส่วนเรื่อง item นะครับเราจะขึ้นมาเป็น โอ้ยเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนเกี่ยวไป ulti ฟืบฉลับดึงกลับมาครับ เฮ้ยเฮ้ยมันหายมันหายอ๋อ เหมือนมันจะกด Arctic Off นะครับ หัวเข้าไป เอื้อมอทอสเพื่อนไปซะแล้วเอาสิเอาสิตัวได้หมดนะครับ พยายามปาโซ่เข้าไว้นะครับเพราะว่าตัวโซ่เนี่ยจะลด damage ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามให้นะครับลดแค่ตัวที่เราปานะครับผมหวดเข้าไปโซ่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 ยกทุ่มเข้าไปครับ ulti อุ้ยเลี้ยวมะเลี้ยวมา <laughs> ulti เข้าไปซื้อสวยงาม ต่อไหมเพื่อนต่อไหมเพื่อนต่อต่อต่อ <laughs> เกือบตัว ยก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  เนี่ยจะเห็นได้ว่าระยะของมันจะไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ได้ ไม่ใช่เราดิถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้อยู่ในระยะแรกของมันนะครับซึ่งจะเป็นวงใกล้นะครับถ้าเป็นวงใกล้เนี่ยจะยกฮีโร่ฝั่งตรงข้ามข้ามหัวเราไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ให้มันอยู่ในระยะไว้นะครับ มาต่อกันเรื่อง item นะครับตัว item นะครับจะ ขึ้นตัวฟาร์มชิ้น250มาก่อนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นมาเป็นรองเท้า War Boot หรือว่ารองเท้าตีเร็วนั่นเองนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นมาเป็น ตัว ฟาร์มชิ้นใหญ่ต่อเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาขึ้นเป็น ตัวดูดเลือด แบบ ธรรมดา item ตัวชิ้น410 บาทนะครับเอาไว้แบบ จังหวะที่เราฟาร์มเนาะจะได้ฟาร์มได้ง่ายนะครับผม ส่วนพลังแฝงก็ เลือกใช้กันเอานะครับ <laughs> ดึงสวย ได้อยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพลังแฝงเนี่ยผมจะเอามาเป็นเกิดนะครับผมเพราะว่า เราเป็นตัวที่ชอบเข้าไปนัวกับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วนะครับถ้า เราเข้าผิด fight เรามีโอกาสตายนะครับอย่างน้อยเราใช้เกิดขึ้นมาเนี่ยจะได้เติม fight ในจังหวะที่เพื่อนเราโดนอยู่ได้ทันนะครับผม โอเค เราได้ดูดเลือดมาแล้ว ตัวดูดเลือดเนี่ยจะเอามาขายในช่วง ท้ายเกมก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ย ก็คือฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ดูดเลือดไปเรื่อยๆนะครับผม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับผมตัวชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นมาเป็นโอมิอาร์มนะครับช่วยเร่ง damage ให้กับตัวเอนโซนะครับผมเกี่ยวเข้าไปเอ้ยเกี่ยวว่าวตั้งนั้น ถามทำไมต้องเอาตัว Omni Arm มาก่อนนะครับ เพราะว่าตัว Omni Arm เนี่ยเมื่อเราใช้ skill ไปแล้วนะครับ การโจมตีครั้งถัดไปจะแรงขึ้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยสวย ulti หวดเข้าไป <laughs> ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียแล้วนะครับ คือจังหวะเมื่อกี้คือตายแน่นอนนะ กลับไปฟาร์มกันต่อนะครับผม โอ้โดน shutdown โดนคีล่า shutdown ไปซะด้วย ส่วน rune นะครับ อ๋อค่อย rune แล้วกันคิวก่อน เอา <laughs> ยกข้ามหัวบิดข้าง เรียบร้อย ทีเดียวทีเดียวทีเดียว ulti เข้าไป อีกตัวหนึ่งแถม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  เออ โอ้โห ก็ยังดีนะครับที่เราคิวได้นะครับ ดีกว่าตายฟรีนะ แถมได้คิวมา2ตัวด้วยนะครับผม ฟาร์มกันต่อไป ส่วน rune เนาะ มาตัว rune กันต่อนะครับ ตัว rune เนี่ยจะใช้ตัว Awake นะครับ 10 เม็ดนะครับ แล้วก็ Spirit อีก 10 นะครับ คือรวมกันก็โจมตีเร็วนะครับ ประมาณ 26% นะครับผม ทำให้เราตีเร็วขึ้น แต่ว่าข้อเสียเปรียบที่เราเอาตัว รองเท้าตีเร็วมานะครับ ในจังหวะที่ ไม่ใช่ว่าจังหวะดิ ถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาเอา CC มาเยอะอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวโซ่ไปสักทีนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกไอเทมก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม หวดเข้าไป slow ไว้ครับ punish ให้มัน slow ไว้ โอ้ย โซ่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 ฉลับเข้ามา โอ้โห คิดว่าตัวเองจะตายแล้วนะครับ โอ้ยวิ่งแล้ว เพ่นกันป่าราบเลยครับ <laughs> กลับไปฟาร์มกันต่อนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีตัวดูดเลือด มาอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ฟาร์มไปได้เลยนะครับ มันจะดูแบบดูดเลือดน้อยมากอะ เพราะว่า Omni Arm มันก็ไม่ได้ดูดเลือดให้แล้วนะครับ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีตัวดูดเลือดเลยนะครับผม ฟาร์มไป ฟาร์มเข้าไป จริงๆการเล่นเอนโซเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะครับ ต้องดูแม้กระทั่งแบบฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาจ่าย skill อะไรไปบ้างหรือยังนะครับ เผื่อฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาเอา CC มาเยอะอย่างเงี้ย เราเข้าไปผิดจังหวะเราก็ตายได้เหมือนกันนะครับผม โอ้โอ้โอ้ holy shit เกี่ยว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  <laughs> เกี่ยวไม่ทันนะครับ เอาบ้านเขาไปเลยกัน โอ้ creep ไม่มี กลับไปฟาร์มกันต่อดีกว่า แล้วก็อีกอย่างนะครับ ตัว โอ้ยกูจะคุยหน่อยไม่ได้เลย ต้องมีฮีโร่มา ฉลับ ulti เข้าไป เออ สวยสวยสวย วิ่งเลยครับ <laughs> รอดเฉยนะครับผม กลับไปฟาร์มกันต่อเนาะ แล้วก็ผมจะบอกว่าอะไรวะ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไร Enzo นะครับผม เมื่อได้ kill นะ หรือว่า assist นะครับ ตัว Enzo เนี่ยจะทำการตีไวขึ้นนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ ถึงฆ่าไม่ได้ก็พยายามให้ได้ assist มานะครับ ตัวเองจะได้แบบวิ่งเร็วเนาะ ตีเร็วไปด้วยนะครับ โซ่หมด โซ่หมด กระชืบกระชืบสักตัว สักตัว ตีฟรีไปเลยครับ สวย เกี่ยวได้ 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 เออ กลับไปฟาร์มกันต่อนะครับผม หาไอเทม หาเงิน หาเลเวลด้วย <laughs> เฮ้ยนึกว่าเกี่ยวได้นะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเมื่อไหร่ skill 2นะครับ skill การปาโซ่ของเราเนี่ยใช้ไม่โดนนะครับพยายามอย่าพุ่งเข้าไปทำการแบบโจมตีปกติพุ่งไปฟาดอย่างเดียวมันไม่ได้อะเราต้องเกี่ยวให้โดนนะครับผม อย่างน้อยคือ1เราลด damage ของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่เราปาโซ่ได้นะครับแล้วเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะ kill ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าปาไม่โดนก็คือแยกย้ายนะครับ <laughs> รอ skill โซ่มัน cooldown เสร็จแล้วเราค่อยเข้า fight ต่อเหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ยโอ้โหปลายโซ่ไม่ถึงนะครับ ถ้าควงอีกหน่อยน่าจะถึง สักตัวไหมสักตัวเอ้ย เนี่ยระยะของตัว skill 2มันไม่ได้อยู่ในระยะใกล้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดึงกลับเนี่ยมันเลยดึงไม่ได้นะครับ เฮ้ยโอ้ย แรดพาไปไกลมาก เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน เราไม่ไล่เนาะ เราไม่ไล่แล้วกัน ไปเอาตัวข้างหลังดีกว่านะครับเกี่ยวได้เอาลากเข้ามาครับหวดยกสวย อีกตัวหนึ่งจ้าเอ๋เห็นอยู่ว่าอยู่ตรงนี้ <laughs> เนี่ยเมื่อกี้จะเห็นนะครับว่าถ้าเราปาโซ่เสร็จเนี่ยแล้วเราพุ่งเข้าไปหาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับตัวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะขยับเข้ามาหาเรานะครับแล้วเรา คือหลังจากนั้นเนี่ยเราจะกด skill 2ก็ได้นะครับเพื่อยกฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับหรือว่าจะต่อไปด้วย ulti ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยกมาสวยงามครับโอ้โหดีนะปั๊มเลือด น่าจะได้2ป้อมนะครับผม มอทอสเราผู้ที่แยกเดี่ยวมาก <laughs> เป็น fighter ที่ไม่ได้แบบว่าตัวดันป้อมก็ไม่ใช่นะแต่แบบแยกเดี่ยวไปดันมากอะ <laughs> ฟาร์มกันไปนะครับตอนนี้เราก็ได้มาทั้ง Broken Spear แล้วก็ตัวคีด้วยนะครับคีเหลืองเนาะ ตัวคีก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าเราเอามาเป็น Awake เนาะคือมันตีเร็วก็จริงแต่ damage มันจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นก็ เลยเอาคีมาแถมไว้แล้วกันนะครับผม เพื่อนเราโดนว่ะ เชื่อชึบ เนี่ยจะเห็นได้ว่า <laughs> ถ้าเข้าไม่ได้นะครับ ก็พยายามเลี่ยงแล้วก็ออกไฟมาดีกว่านะครับถึงจะเกี่ยวโดนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเอาคองกันดีกว่านะครับ พยายามนะครับเนี่ยพยายามแบบใช้ skill 2โซ่เอาไว้นะครับถึงแม้จะเป็น creep ก็เถอะนะครับมันจะลด damage ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามหรือว่า creep ฝั่งตรง creep เราเนี่ยแหละไม่ใช่ฝั่งตรงข้าม <laughs> นะครับมันจะลด damage ได้นะครับผม จำไว้เสมอนะมันลดแค่ตัวที่เราปาโซ่ไว้นะครับ โอเคเราขายดูเลือดออกแล้วกัน จะออกมาเป็นกอบเกิดนะครับผม มังกรปล่อยป้อมบนเนี่ยแหละ เพราะว่าเหลือแค่ข้างบนป้อมเดียวนะครับ ฮัชชึบเฮ้ยโดนโดน <laughs> โดนแต่ไม่น่าเข้านะครับผม เราไล่ซุปออกไปก่อนนะครับ โอเคโซ่เรามาแล้ว เกี่ยวโดน สวย ไหล ไหลครับ ไหล จังหวะนี้หวดไม่หยุดแล้ว อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วครับ เข้าไปในป้อมเลยครับ โซ่โดนไม่โดนไม่รู้แต่ยังไหลได้อยู่นะครับ หวดเร็วอยู่ไม่เป็นไร โอ้ <laughs> โหโซ่อันติ โซ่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 เมาอีกแล้ว จะแวบเนี่ยหลบทันหลบทัน โอเค ได้อยู่นะครับ เอาป้อมบนไปเลยแล้วกัน คิดว่าน่าจะจบได้แล้วนะครับผม เอ็นเพื่อน ไป จบได้ โอเคครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเล่น Enzo นะครับ ในตำแหน่ง jungle นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ถือว่าเล่นยากมากนะครับ ตัวฮีโร่ตัวนี้นะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ skill 2 แม่นๆนะครับ เพราะว่าทุก skill เนี่ยเกี่ยวด้วยกันกับตัว skill 2 หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ulti นะครับ เพราะฉะนั้นต้องปาโซ่ให้โดนก่อนนะครับ ตัว ulti ถึงจะใช้งานได้นะครับผมส่วนเรื่อง item นะครับ ถ้ารู้ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาเอา CC มาเยอะก็แนะนำว่าเป็นรองเท้ากัน CC จะโอเคกว่านะครับผม โอเคนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บาย